สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูควายนะครับ
Okay.
ควายนี่มันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากมายนะครับผมก็เลี้ยงไว้ไม่กี่ตัว อันนี้ตอนที่มันกลับมาน้อยที่สุดละ นี่ช่วงที่มันกลับมาน้อยที่สุดนะครับ ถ้ามันกลับมาหมดนี่ โอ้ ประมาณ 400 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็กลับมา 10 กว่าตัวแล้วครับ ตอนนี้ไม่ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 ควายแต่ละตัวนี่ผมตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างตัวนั้นเขาชื่อ 1นะครับ แล้วก็ไอ้นั่น 2นะครับ ทุกคนจะได้จำง่ายนะครับ 3ก็คือตัวนี้ 4นู่นนะครับ
Okay.
5 6 7ไอตัวสุดตัวเล็กๆนั่นเป็นชื่อ 8นะครับ ที่มันหายไปอีก 400 ตัวยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ อันนั้นนี่ 400 กว่าตัวนี่ครับ ก็สบายๆชิวๆอยู่กับควาย ถ้าประเมินมูลค่าก็ประมาณสักตีเฉลี่ยง่ายๆตัวละ 20,000นะครับ 20,000 400 ตัวก็ลองคิดดูว่าผมรวยแค่ไหนคิดดู
ผมรวยแค่ไหนคิดดู
นี่400 ตัวแล้วไม่ใช่ธรรมดา ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองไปจับดูนะครับ นี่
Okay.
เขาจะรู้จักเจ้าของดีมากนะครับ นี่ครับ กอดก็ได้นะครับเนี่ย โอ้โห มันน่ารักมาก ตัวละ 20,000นะครับ ก็ปกติก็จะขายปีละ 17 ตัว ปีนี้ก็ขายไปแล้วนะครับ 17 ตัว รวยไหมครับ รวยไหมครับ <laughs> ไม่ได้โม้ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ได้ คนรวยเขาไม่กินอาหารดีหรอกครับ เขาจะกินนี่แหละประมาณนี้แหละนะครับ นี่ อร่อย คนรวยเขาจะกินของแบบนี้แหละครับ